เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์เฉลิมชัย ศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นประธานการประชุมการแก้ไขปัญหาและบริหารจัดการที่อยู่อาศัยและทำกินของประชาชนในเขตป่าอนุรักษ์อย่างยั่งยืน โดยมีนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายอรรถพล เจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชคณะผู้บริหารกรมอุทยานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมในงานครั้งนี้ นายอรรถพล เจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติกล่าวว่าจากการสำรวจพบประชาชนอาศัยอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์ถึง สองร้อยยี่สิบสี่ แห่งครอบคลุม สี่พันสี่สิบสอง หมู่บ้านรวม สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ครัวเรือนคิดเป็นประชากรประมาณ หนึ่ง ล้านคนบนพื้นที่ราว สี่จุดสองห้าเจ็ด ล้านไร่กรมจึงได้เร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาตามนโยบายกระทรวงในสองด้านสำคัญคือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนการแก้ปัญหาครั้งนี้มีเป้าหมายให้ประชาชนสามารถอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืนโดยมีสิทธิถูกต้องตามกฎหมาย